นุ๊ก สุทธิดาร่ำไห้ มะเร็งลามต่อมน้ำเหลือง สิบเจ็ด จุด เผยเหตุสามีทะเลาะ หัวอกแม่นาทีรู้ป่วยมะเร็งไทรอยด์ลามเร็ว สิบเจ็ด จุด ตัดออกแล้วกลืนแร่รักษา เผยนาทีกอดน้องอดัมร่ำไห้ โก้ธีรศักดิ์ พันธุจริยา ไลฟ์สดทาง ไอจี พร้อมนุ๊ก สุทธิดา หลังเข้ารับการรักษามะเร็งด้วยการกลืนแร่ และออกจากโรงพยาบาลมาพักฟื้นที่บ้านของโก้เพื่อนซี้ ในระหว่างที่ยังไปพบลูกๆไม่ได้ โดยสาวนุ๊กเปิดใจอาการป่วย อัลตราซาวด์ตรวจชิ้นเนื้อพบเป็นมะเร็ง แจ็คพอตได้หมอที่เก่ง อัลตราซาวด์เห็นชิ้นเนื้อแล้วสรุปได้เลย แต่เขาไม่กล้าสรุป เราเป็นนักแสดงดูอาการหมอออกตอนที่รู้ผลเหมือนตรวจลอตเตอรี่แล้วถูกรางวัล จะต้องตรวจซ้ำอีกครั้ง เราดูท่าทีหมอแล้วใช่แน่ ทุกอย่างนิ่งเงียบ คิดถึงอดัมลูกชายคนเล็กจะอยู่ยังไง เด็กสามขวบจะอยู่โดยไม่มีแม่ได้ยังไง บ้านนี้พ่อเป็นพ่อบ้าน แม่เลี้ยงทั้งห้าคน เราล้มคนเดียวแล้วจะอยู่กันยังไง อดัมเป็นเด็กลูกครึ่งอีก จะต้องกลับมาเลไหม ต้องแยกกันไหม เราประคองทุกอย่างไว้คนเดียวแล้วจะทำยังไง คิดไปต่างๆนานา ตั้งสติแล้วตั้งคำถาม กลัวอะไร กลัวการจากลา กลัวการตาย ทุกอย่างเป็นธรรมชาติ พอกลับบ้าน ก็บอกสามี เราเป็นมะเร็ง ทะเลาะเลย สามีคิดว่า acting เพราะสามีจะกลับต่างประเทศเดือนหน้า เพราะน้องสาวแต่งงาน เขาคิดว่าเราหาเรื่องไม่ให้กลับ เขาคิดแต่เขาไม่บอกเก็บไว้ในอก รู้สึกทำไมสามีไม่ตกใจ ดูโกรธโกรธเราด้วย พอเราเห็นอดัมเท่านั้นแหละ กอดอดัมร้องไห้เลย จะร้องเป็นครั้งสุดท้าย สามีก็เดินมาบอกว่ายังไม่ตายจะร้องไห้ทำไม ตอนนั้นงงว่าเขาโกรธอะไร เราไม่ได้ทะเลาะด้วย เพราะมัวคิดว่าจะบอกลูกยังไง มีผลต่อหน้าที่การงานไหม มีเรื่องคิดเยอะมากคุณแม่ลูกสามเผยตัวเองเป็นมะเร็งไทรอยด์ที่ลามไปต่อมน้ำเหลือง แม้เราตัดไทรอยด์ไปแล้ว เราต้องกลืนแร่เพื่อรักษา ก็อาจต้องหลายครั้ง เหมือนกวาดบ้านให้สะอาด เราหวังว่าจะกลืนแร่ครั้งเดียว เพราะเราไม่พร้อม ต้องสู้กับตัวเอง เพราะตัดไทรอยด์แล้ว ขาดฮอร์โมนทำให้เราซึมเศร้าหดหู่ ต้องกินยาปรับฮอร์โมน โดยนุกจะอยู่บ้านโก้เจ็ดวันหลังออกจากโรงพยาบาลแล้ว ขอขอบคุณข้อมูลจากที่นี่ ดอท คอม อย่าลืมกดติดตามพร้อมทั้งกดรูปกระดิ่ง เพื่อแจ้งเตือนทุกครั้งที่มีคลิปใหม่ๆ จะได้ไม่พลาดคลิปของเรื่องเล่าข่าวข้นนะคะ รักทุกคนค่ะ